สวัสดีปีใหม่ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนะครับก็เป็นปีใหม่แล้วมาดูซิว่าการโคจรของดวงดาว ที่ สถิตไปยังราศีต่างๆนั้นเนี่ย จะ มีอิทธิพลดีร้ายอย่างไรต่อเรือนภพของท่านบ้างนะครับ วิชาโหราศาสตร์บางทีมันก็มีศัพท์แสงอะไรบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรฟังเนื้อคำพยากรณ์ไปนะครับ ชาวกุมนะครับท่านที่ผูกลัคนาแล้วเนี่ยมาอยู่ที่กุมส่วนท่านที่ไม่รู้ว่าจะ เวลาเกิดยังไงหรือจะเป็นราศี กุมหรือไม่ก็ดูดาวพระอาทิตย์หรือไม่ก็ดูควบคู่ไปเลยก็ได้นะครับว่า ท่านกุมลัคนากุมไหมแล้วก็ไปดูราศีอะไรของท่านเพราะว่า วิชาโหราศาสตร์มันเป็นวิชาการคาดการณ์นะจากสถิติที่ดวงดาวโคจรและทำผลนะครับรวบรวมกันมา แล้วก็มีหลักวิชาการอ้างอิงลึกๆลงไปอีกนะครับซึ่งต้องศึกษาถึงจะเข้าใจ ชาวลัคนากุมเปิดมานี่ก็จะมีเรื่องของความแบบ เอ่อติดพันจากงานเก่ามามันค้างค้างอยู่เต็มมือเข้ามานะครับ หรือบางคนเนี่ย จะถูกท้าทายด้วยงานใหม่เสียด้วยซ้ำจึงทำให้มีความวิตกกังวลสูง งานเก่าก็มีงานใหม่ก็มาหรือบางคนอาจจะมีการ ให้สับเปลี่ยนโรเตทโยกย้ายไปในที่ที่มันใหม่แล้วเราก็ไม่เคยชินกับงานนั้นๆก็จึงทำให้มีความหนักอกหนักใจขึ้นมานะครับในเดือน มกราคมนี้ แต่ดาวประจำตัวท่านได้มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และจึงจึงอยากจะแนะนำว่าท่านไม่ต้อง วิตกกังวลมากนะครับทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วย ตัวท่านเองนะครับเพราะดาวประจำตัวท่านเนี่ยเดินดีและดาวในภพกรรมะเนี่ยถึงแม้มันเข้าไปกุมทำให้ท่านเนี่ยหม่นหมองมีความหนักอกหนักใจวิตกกังวลแต่มันได้ตำแหน่งดี ทั้ง ดาวใน ราศีจักรและนวางจักรนะครับ ถือว่ามันผ่านไปได้แต่มันผ่านไปได้ด้วยความระทมขมขื่นนิดหน่อยนะครับท่านต้องออกลงแรงลงลงอะไรด้วยนะครับ ในเดือนนี้จึงบางทีเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยอาจจะอาจจะต้องไป หาเพื่อนที่พาไปในสายมูนะฮะสายมูเตลูนะไปพึ่งพาบนบานศาลกล่าวไหว้พระไหว้เจ้าให้มันรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นก็ทำนะครับ ส่วนคนที่ทำงานกับ ผู้บริหารหรือดีลกับลูกค้าใหญ่ๆหรือบุคคลระดับสูงนั้นเนี่ย คนระดับสูงนั้นๆเนี่ยจะนำพาท่านชักนำท่านไปในทางที่ดีนะครับในเดือนนี้ แต่บางครั้งเนี่ยอาจไปเจอ เอ่อ คนระดับสูงที่มีนิสัยเข้มงวด หรือว่าไม่ไม่ใช่ดุร้ายนะคือเข้มงวดอาจจะจู้จี้เน้นลงรายละเอียดเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ ภาพใหญ่ๆเนี่ยผ่านตลอดแต่อาจจะไป สะดุดไม่เข้าตาไอ้ภาพเล็กๆนี่แหละเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอให้ท่าน ใส่ใจในรายละเอียดด้วยเพราะว่าในนวางจักรเนี่ยมันไปกระทบถึงไอ้ เรื่องกระจุกกระจิกนะครับเรื่องแบบว่า เออต้องดูแลนอกเหนือจากงานเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่สภาพการทำงานของท่านนะครับหรือว่าการที่ท่านดีลงานอะไรเนี่ย ไม่ใช่คุยภาพใหญ่แล้วจบนะครับมีรายละเอียดเสริมๆมี option เสริมๆเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญนะครับอันนี้ว่ากันตาม การโคจรของดวงดาวในเดือนนี้นะครับ ส่วนทางด้าน การเงินนะครับทางด้านการเงิน ในเดือนนี้ท่านก็ตะเกียกตะกายหาเงินนะ นะครับดาวประจำตัวท่านก็ไปอยู่ในภพการเงินและดาวการเงิน นะครับในนวางก็ลงมาที่ตัวท่านพอดีเลยนะครับตะเกียกตะกายหาเงินถามว่าได้ไหม มันหามันต้องได้เพราะว่าดาวมันสัมพันธ์กันสอดคล้องกันอยู่นะครับทีนี้มาดูว่า ดาวที่มันไปตั้งรับใน ราศีมีนเนี่ยเริ่มเริ่มลงภาษาโหราศาสตร์เทคนิคแล้วบางคนเขาก็รำคาญเขาก็ไม่อยากฟังเขาอยากฟังผลลัพธ์เลย ต้องแถมนิดนึงถ้าท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่นะครับเสาร์มาจากวินาศ แล้วมีพระราหูเนี่ยเข้ามา เป็นคู่มิตรใหญ่ท่านอาจจะมีอะไรฟุกฟุกหรือทำการค้าก็ฟุกฟุกหรือไม่ก็มีโชคฟุกฟุกเข้ามาได้นะครับ ไม่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับส่วน คนที่มีดาวจันทร์ตั้งรับอยู่เนี่ย ท่านก็มีวิธีการหาเงินนะครับ หาเงินแบบว่า กู้หนี้ยืมสินนะเรียกว่าคิดจะสู้ต้องกู้ต่ออันนี้ได้แต่ได้มาในรูปของหนี้สินได้มาบรรเทาความเดือดร้อนของท่านนะครับทีนี้การที่ได้เงินมาในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันไปสัมพันธ์กับ ภพพันธุ อาจจะไปซ่อมแซมที่อยู่อาศัยซ่อมแซมยวดยานพาหนะหรือไม่ก็พี่น้องเนี่ยแหละ หยิบยืมทรัพย์สินท่านไปจำนองจำนำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ในเดือนนี้มันเป็นอย่างนั้นมันมีความสัมพันธ์เรื่องการเงินเรื่องตัวท่านเรื่องการเงินเรื่อง วงศาคณาญาติเรื่องทรัพย์สินเรื่องหนี้สินนะครับ เป็นประมาณนั้น ส่วนบางคนถ้ามันไม่มีดาวอย่างที่ว่าตั้งรับเนี่ยมันอาจจะต้องเอา ทรัพย์สินเนี่ยไปหมุนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสภาพคล่องนะฮะเขาเรียกว่าแปลงทรัพย์สินเป็นทุนแล้วกันนะฮะ เอามา ใช้ไม่ว่าจะเป็นใช้ส่วนตัวหรือดำเนินกิจการอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาดูทางด้านความรัก ในเดือนนี้เนี่ยครับสำหรับคนที่ยังโสดๆหรือยังไม่ได้ลงตัวอะไรกับใครเนี่ย ตัวท่านก็จะมีเสน่ห์กับคนอ่อนวัยกว่านะครับหรือบางทีท่านก็ไปติดติดพันคนที่มันอ่อนวัยฮะ กว่า เสมอแล้วมันงานเข้าเดี๋ยวมัน มันจะเข้ามามันไม่ได้เข้ามาแบบคนเดียวมันจะต้องมีการสลับรางท่านก็จะมีภาระ หรือกิจกรรมทำเพิ่มในเรื่องนี้นะครับในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ใน เมื่อยามที่ท่าน จะใช้งานคู่นะหรือจะปรึกษาหารือต่างๆเนี่ยรีบๆทำซะตั้งแต่ต้นเดือนพอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยคู่ของท่านเนี่ยจะเริ่มกำลังตก ใช้งานไม่ได้พึ่งพาลำบากหรืออาจจะมีภารกิจการงานอะไรของเขาก็แล้วแต่นะฮะทำให้มันจะต้องเอ่อมีเวลาใกล้ชิดกันน้อยลงปรึกษาหารือกันน้อยลงนะครับดังนั้น มีอะไรก็จะรีบดำเนินการรีบพูดคุยรีบขอความช่วยเหลือรีบปรึกษาต่างๆเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายใน ก่อนกลางเดือนนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีกุมใน เดือนนี้เปิด มานะครับต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็รู้สึกจะยุ่งยุ่งอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าดาวประจำตัวท่านยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับคิดว่าสู้ได้ผ่านตลอดนะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ